สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สู่ walailak Hospital Channel ค่ะ อยู่กับดิฉันนิวนันทิการหนูเนียม เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ พบกับนิวอีกครั้งนะคะ ก็มาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ ข้อมูลของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ ที่จะมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะนิวจะพาท่านผู้ชมไปดูเครื่องมือทางการแพทย์ของแผนกผ่าตัดค่ะ จะมีเครื่องมืออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนิวก็ได้ยืนอยู่บริเวณข้างในของแผนกห้องผ่าตัดแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ ใช่ค่ะนิวได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดยูนิฟอร์มที่ถูกกฎระเบียบของทางห้องแผนกผ่าตัดแล้วนะคะ พร้อมอาสาจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูเครื่องมือทางการแพทย์ในห้องผ่าตัดแล้วค่ะ แต่วันนี้นิวไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ นิวมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธนันท์นาคอุ่นนะครับ เป็นรักษาการหัวหน้าห้องผ่าตัดโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศสิกาศรีบุญลอยนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าอุ๋มค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพประจำห้องผ่าตัดค่ะ
ค่ะ นิวขออนุญาตเรียกพี่กิมแล้วก็พี่อุ๋มนะคะค่ะ ในส่วนของการเข้าห้องผ่าตัดนะคะในการเตรียมตัวเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่กิมพี่อุ๋ม
สำหรับผู้ป่วยนะคะที่มารับบริการที่ห้องผ่าตัดเนี่ยทุกๆคนเลยจะต้องได้รับการเปลี่ยนชุดเป็นชุดผู้ป่วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนหมวกเป็นชุดของห้องผ่าตัดเลยแล้วก็ไปมอนิเตอร์รอวัดสัญญาณชีพเพื่อเตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดค่ะส่วนเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณหมอนะคะก็จะใส่ชุดเหมือนเรานี่เลยค่ะใส่ชุดแบบนี้เลยแล้วก็เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดเช่นกันค่ะ
พี่อุ๋มคะนิวเห็นปุ่มเซ็นเซอร์ค่ะพี่อุ๋มอันนี้มีไว้เพื่ออะไรบ้างคะ
อ๋อ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะที่มีไว้หน้าประตูห้องผ่าตัดเพื่อลดการสัมผัสค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่จะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องล้างมือให้สะอาดตามขั้นตอนเพื่อลดเชื้อโรคที่ติดมากับตัวเราก่อนที่จะเข้าห้องสะอาดนะคะ
อืมก็คือล้างมือได้ตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะล้างมือตรงนี้แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ระบบเซ็นเซอร์เราก็จะใช้มือสัมผัสเอาค่ะหลังล้างมือเสร็จแล้วก็จะสัมผัสโดยกันประตูก็จะเปิดนะคะ
อ๋อ ก็จะเปิดตามนี้เลยโอ้ดีมากๆเลยค่ะพี่อุ๋มคะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลของเราอะค่ะ ตอนนี้มีกี่ห้องคะพี่กิม แล้วก็มีประเภทไหนบ้าง
ตอนนี้ในปัจจุบันนะครับก็จะมีห้องผ่าตัดทั้งหมด สิบสอง ห้องนะครับ ที่เราใช้งานณปัจจุบันนี้นะครับก็จะใช้อยู่ทั้งหมด หก ห้องครับ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นห้องสำหรับ endoscope และก็สำหรับทำเคสที่เป็นเคสติดเชื้อที่เป็น negative pressure เนี่ยอยู่หนึ่งห้องนะครับ แล้วก็จะมีเป็น
อืม
emergency สำหรับผ่าตัดเคส emergency หนึ่งห้องนะครับ แล้วก็จะมีห้องผ่าตัดศัลยกรรมหนึ่งห้อง ห้องผ่าตัดสูติกรรมหนึ่งห้อง ห้องผ่าตัดออร์โธปิดิกหรือศัลยกรรมกระดูกหนึ่งห้องครับ แล้วก็เป็นห้องผ่าตัดของศัลยกรรมทางจักษุกรรมของตาอีกหนึ่งห้องครับผม
ค่ะค่ะพี่กิมค่ะ ที่พี่กิมกล่าวมาจะมีห้อง negative pressure แล้วก็
ครับ
positive pressure ส่วนใหญ่
อ่าครับ
negative pressure เนี่ยค่ะ จะดูแลคนไข้เกี่ยวกับเรื่องแบบยังไงบ้างคะ
จะเป็นคนไข้ผ่าตัดที่มีภาวะการติดเชื้อครับอย่างเช่นเชื้อทางเดินหายใจเป็นหลัก โควิดสิบเก้า
อืม
หรือว่าจะเป็นพวก ที บี วัณโรคเนี่ยก็จะใช้ทำการผ่าตัดห้องนั้น ถ้าเกิดมีความจำเป็นนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วน positive pressure อะค่ะพี่
Positive pressure เนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดห้องทั่วไปที่มีการจำกัดของเชื้อที่ไม่ให้มีการเข้าภายในห้องนะครับ
โอ้นิวอยากเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่อุ๋มแล้วก็พี่กิมพานิวไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเรียนเชิญครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เครื่องมือทางการแพทย์ยิ่งใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแรก พี่อุ๋มคะแนะนำหน่อยค่ะ เครื่องนี้คือเครื่องอะไรคะ
เครื่องนี้นะคะเป็นกล้องที่มีกำลังขยายสูงอะค่ะสำหรับผ่าตัดตาโดยเฉพาะเลย กล้องผ่าตัดตานี้สามารถผ่าตัดในลูกตานะคะ ได้ทุกๆหัตถการเลยค่ะ แล้วก็ส่วนเครื่องนี้จะมาเสริมกันเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สำหรับสลายเลนส์แก้วตาเทียมค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมอะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือเครื่องสองเครื่องนี้จะใช้ควบคู่กัน
ใช้ควบคู่กันค่ะ
ค่ะแล้วต่อมาค่ะ เครื่องใหญ่ๆด้านนี้เลยค่ะพี่อุ๋ม เครื่องนี้คือเครื่องอะไรคะ
เป็นเครื่องไมโครสโคปนะครับสำหรับผ่าตัดหัตถการที่มีความละเอียดอ่อนเล็กๆ เช่นต่อเส้นประสาทหรือต่อเส้นเลือดนะครับจะมีกำลังขยายที่ มากกว่ากล้องผ่าตัดทั่วไปนะครับสำหรับที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือจะมีความเฉพาะในการ สำหรับทำหัตถการจำพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
อืมก็คือค่อนข้างที่จะละเอียดเลยใช่ไหมคะพี่กิม
ใช่ครับใช่ครับ
มาต่อกันที่เครื่องนี้ดีกว่าค่ะพี่กิมเครื่องนี้คือเครื่องอะไรคะ
ครับ อ๋อ เครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องส่องตรวจทางเดินอาหารส่วนต้นและส่วนปลายนะครับก็จะอยู่ที่ห้อง endoscope นะครับใช้สำหรับตรวจวินิจฉัยความผิดปกติของทางเดินอาหารในส่วนต้นและส่วนปลายรวมถึงทำหัตถการเก็บพวกชิ้นเนื้อส่งตรวจนะครับเพื่อวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการด้วย
สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่กิมฝากเกี่ยวกับแผนกห้องผ่าตัดแก่ท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ
ครับก็สำหรับห้องผ่าตัดโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับในวันนี้เรามีความพร้อมนะครับที่จะเปิดรับบริการผ่าตัด ทุกสาขาทุกประเภทนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากให้ทุกท่านมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ วันนี้นิวต้องขอขอบคุณนะคะ พี่กิมยุทธนันท์ณหู รักษาการแทนหัวหน้าแผนกผ่าตัด และพี่อุ๋มนะคะทักษิกาศรีบุญลอยค่ะ พยาบาลวิชาชีพประจำห้องผ่าตัดโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ